อย่าลืมกดไลค์และกด See First FANPAGE ของ Volleyball Home ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้านล่างของคลิปใน YouTube กันด้วยนะครับ คอมเมนต์กันด้วยนะคะนะฮะแพนจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย สวัสดีค่ะทุกคนแพนเองค่ะ และแล้ววันนี้รายชื่อของสาวไทย 14 รายชื่อก็ได้ออกมาแล้วนะคะ โอเค ไม่ให้เสียเวลาแพนตื่นเต้นมากๆเลยอะ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก็ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่จะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอล olympic 2020 รอบคัดเลือกรอบแรกนะคะ ระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 สิงหาคม 2562 ที่ประเทศโปแลนด์นะคะ รายชื่อก็มีดังนี้ค่ะ คนแรกคืออัชราพรคงยศ คนที่ 2 ออนุมาสิทธิรักษ์ คนที่ 3 นุศราต้อมคำ คนที่ 4 ชัชชุออนโมกศรี คนที่ 5 ปิยนุชแป้นน้อย คนที่ 6 ปลื้มจิตถิ่นขาว คนที่ 7 มาริกากันทอง คนที่ 8 วัชริยานวลแจม คนที่ 9 วิลาวันอภิญญาพงศ์ คนที่ 10 พรพันธ์เกิดปาด คนที่ 11 ทัดดาวนึกแจ้งค่ะ ดีใจอ่ะ คนที่ 12 ทิชากรบุญเลิศ คนที่ 13 วณิชยาหลวงทองหลาง แล้วก็คนสุดท้ายคนที่ 14 นะคะ ยุพาสนิทกลางค่ะ อุ้ยนี่แพนชอบทุกตำแหน่งเลยนะ 14 คนเนี้ย ดีมากเลย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะกับ 14 รายชื่อของสาวไทย ตรงใจเพื่อนๆกันบ้างไหมเอ่ยสำหรับแพนก็คือดีใจที่น้องแนนกลับมานะคะ เสริมทัพบอลเร็วของเราให้แข็งแกร่งขึ้นไปนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。